สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน
ตอนนี้นะคะชิวๆก็มายืนอยู่ตรงหน้ามิวเซียมสยามแล้วค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าอาคารนะคะของมิวเซียมสยามเนี่ยจะเป็นสไตล์ colonial ค่ะ ซึ่งแต่เดิมนะคะเป็นตึกกระทรวงพาณิชย์เก่าค่ะ แต่ที่นี่นะคะยังมีการจัดนิทรรศการนะคะเกี่ยวกับความเป็นมาของประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย เดี๋ยวชิวๆว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณกอบพลยศเจรนนท์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่นี่พี่ชิวขออนุญาตเรียกว่าพี่แชมป์แล้วกันนะคะ
ได้ครับ
พี่แชมป์คะก่อนอื่นเลยต้องขอถามว่ามิวเซียมสยามนี่คืออะไร
ก็มิวเซียมสยามก็เป็นพิพิธภัณฑ์แนวใหม่ที่แบบว่าก็ฉีกกฎจากที่เรามองภาพว่าพิพิธภัณฑ์นั้นเป็นแบบของเก่าแล้วก็ห้ามจับแล้วก็มีอะไรให้อ่านเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม
อืม อ๋อค่ะ
ที่เนี่ยเราก็จะแบบว่านำเสนอแบบใหม่เหมือนกับว่าจับได้เล่นได้มีหนังให้ดูมีเกมให้เล่นแล้วก็ถ่ายรูปได้
อืม อืม ความเป็นมาของมิวเซียมสยามที่นี่เป็นมาได้อย่างไรคะ
ก็สำหรับมิวเซียมสยามเนี่ยต้องบอกก่อนตอนแรกเนี่ยอันนี้เป็นตึกกระทรวงพาณิชย์เก่ามาก่อน
อืม
ซึ่งสร้างสมัยรัชกาลที่6นะครับซึ่งด้วยความที่ว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาย้ายไปสนามบินน้ำ
อืม
แล้วตึกก็แบบว่าเหลือทิ้งไว้เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
อืม
เราก็เหมือนว่าเขาอนุเคราะห์ให้มิวเซียมสยามเนี่ยมาทำพิพิธภัณฑ์ขึ้น
อืม
เราก็เลยได้สร้างมิวเซียมสยามณตอนนี้
ค่ะ ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวชิวๆให้พี่แชมป์เนี่ยพาชิวๆเข้าไปข้างในเลยดีกว่า นี่แล้วก็ได้ซื้อตั๋วกันมาแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็โบรชัวร์นะคะเพื่อที่จะมาอ่านข้อมูลกันพี่แชมป์คะชิวๆจะเห็นว่าที่นี่นี่มีหลายชั้นมากเลย
ใช่ครับ
เราจะมีวิธีการเดินชมยังไงคะ
ที่นี่เราไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าเรามี3ชั้น
ค่ะ
ปกตินกชม1 2 3ใช่ไหมที่นี่เราแนวชม1
ค่ะ
3 2
โอ้โห โอเคเลยแล้วที่ห้องแรกที่เราจะมานี่ชื่อห้องว่าอะไร
เป็นชื่อห้องว่าห้องเบิกโรงครับเป็นหนังสั้นประมาณ5
ค่ะ
นาทีโดยเอาตัวละครในมิวเซียมทั้งหมดเนี่ย7ตัวมาเปิดตัวให้ดู
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวชิวๆว่าเราเข้าไปในห้องนี้กันเลยดีกว่า และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาภายในห้องแรกแล้วจะเห็นได้ว่าอ้าวไหนจอคะพี่แชมป์
นี่ด้านนี้ครับเล่นตรงนี้เลย
อ๋อนี่ทำไมจอเป็นแบบนี้อะคะพี่แชมป์
อันนี้เราเหมือนกับว่าตั้งใจสร้างมาเพราะว่าที่เนี้ยเราใช้สายรุ้งบอกเล่าเรื่องราวอันนี้สายรุ้งเนี่ย7สีใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ผสมกันเป็นสีอะไร
สีขาว
ถูกต้องครับ
อ่า
นั่นแหละ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าห้องแรกเนี่ยยังมีกิมมิคขนาดนี้เลยแล้วตอนนี้ก็จะเริ่มการฉายวิดีทัศน์แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เราก็ชมห้องเบิกโรงเสร็จแล้วแล้วนี่เราก็มาถึงห้องนี้กันเลยห้องนี้นี่มีชื่อว่าอะไรคะพี่แชมป์
ห้องนี้ชื่อห้องว่าห้องไทยแท้ครับต้องถามน้องชิวๆก่อนว่าในห้องนี้ดูแล้วเนี่ยมีอะไรไทยแท้บ้าง
อืม ก็ทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าเราก็เห็นตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วอยู่ในประเทศไทย
จริงๆแล้วต้องบอกว่าชั้นหนึ่งเราเนี่ยตั้งใจให้งงหมดเลยหนังเมื่อกี้ก็งงห้องนี้ก็ต้องใจให้งงอีกเพราะว่าอย่างสำล้อเนี่ยครับเป็นต้น
อ่าค่ะ ค่ะ
เอามาจากญี่ปุ่นครับดัดแปลง
อ้าว
แล้วก็อักษรไทยพ่อขุนรามประดิษฐ์เองหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับดัดแปลงจากขอมเขมรมา
อ้าว อืม
แล้วก็ศาลภูมิ
ค่ะ
เอามาจากศาสนาพราหมณ์
อ๋อ
ส้มตำเพื่อนบ้านเราก็กินแล้วก็มะละกอเนี่ยเอามาจากโปรตุเกสโปรตุเกสเอามาจากอเมริกาใต้อีกทีหนึ่ง
อืม อืมค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าคนไทยเนี่ยมีการเลือกรับปรับใช้อะไรเหมาะสมกับเราก็จะดึงมาดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปหารากของคนไทยกัน
อืม อืมแล้วเราจะไปที่ห้องไหนกันต่อ
ไปห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมิชั้น3ครับ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ และก็มาถึงห้องนี้กันแล้วนะคะที่มีชื่อว่าห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมิค่ะพี่แชมป์คะห้องนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ
ต้องถามกลับก่อนว่าน้องชิวๆทราบไหมครับว่าสุวรรณภูมิอยู่ไหน
โอ้โหคำถามง่ายมากค่ะก็อยู่แถวลาดกระบังไงคะสนามบินสุวรรณภูมิ
ไม่ใช่อย่างนั้นสุวรรณภูมิเนี่ยอันนี้เป็นสมัย 4,000 ปีที่แล้วซึ่ง
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรากินบริเวณ
อืม
ทั้งเอเชียอาคเนย์หมดเลย
อื
ไทยลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามทั้งหมดเนี่ยเป็นอยู่ในสุวรรณภูมิหมดแล้วก็สุวรรณภูมิเนี่ยแปลตรงตัวว่าแผ่นดินทอง
ม อ๋อ
แต่ว่ามีทองเยอะไหมไม่ใช่อย่างนั้นถึงว่ามีความอุดมสมบูรณ์อย่างนี้มานั้นทรัพยากรธรรมชาติมากมาย
<laughs> อื ม และในห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมินี่เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ต้องบอกว่าเรามีหลายอย่างเกิดขึ้นในยุคนี้มากเช่น การค้า
อืม
ศาสนา
อืม
ความเชื่อแล้วก็จิตรกรรมรวมถึงว่าโลหะด้วยเริ่มมีมาสมัยนี้
อืม อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่า
สำหรับโซนเปิดตำนานสุวรรณภูมิทำให้ชิวๆได้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของเราเอง ตั้งแต่ดินแดนสุวรรณภูมิเป็นต้นมา ภายในโซนนี้ก็จะมีบอร์ดให้ความรู้มากมาย และยังมีกิจกรรมให้ทำพร้อมกับหาความรู้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะในโซนสุวรรณภูมินะคะที่ชิวได้เดินมาเนี่ยก็ได้ให้ความรู้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการเกษตรกรรมก็เริ่มมีในยุคนี้แล้วนะคะแล้วก็การค้าขายกับต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะแล้วก็ยังมีของเล่นให้เล่นมากมายเลยทำให้เราได้ เรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอีกจากการเล่นของนี้ด้วย ค่ะงั้นโซนต่อไปที่เราจะไปนี่เป็นโซนอะไร
เดี๋ยวเราจะไปโซนต่อไปโซนที่ชื่อว่าสยามประเทศ
ในห้องนั้นนี่เราจะได้พบกับอะไรบ้าง
สยามประเทศเนี่ยเป็นยุคสมัยอยุธยา ซึ่งเราจะเห็นความรุ่งเรืองสุดขีดสมัยนั้นว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็สงครามเป็นการรบระหว่างใครกับใคร
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปห้องนั้นกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงหน้าพบกับการพัฒนาจากสยามประเทศจนกลายมาเป็นประเทศไทย ช่วงหน้าค่ะ